โอเคก็สวัสดีทุกคนผมก็กลับมาอีกแล้วกับเกม Minecraft แล้วก็บ้าน โง่ๆกับดาบกากๆของเรานะฮะก็โอเคต่อจาก part ที่แล้วก็เนี่ย จะ เราจะไปลงเหมืองกันจะไปลงเหมืองในสภาพแบบนี้แม่ง จะรอดไหมเนี่ย เหี้ย คือมองความ ปลอดภัยของเราไม่ได้เลย สิ่งที่เราจะต้อง นำไปก็แม่งไปทั้งตัวแล้วแม่งเนี่ย เดี๋ยวไปนึงนะ โอเค เหี้ย <laughs> โอเค ถ่าน เดี๋ยวเราจะเก็บของที่ ไม่จำเป็นว่าแต่ โอ้โหคือของจะกิน จะไม่มี นี่คือดาบเอาไว้ป้องกันโอเค เทียนโอ้โหที่ขุด นี่ เก็บไปก่อน เราจะต้องมีดาบ โอ้โห ไม่ เดี๋ยวเราจะเตรียมไม้เข้าไปด้วย เรายังไม่มี นี่อาหาร เรายังไม่มีเทียนนี่ไงเราจะทำขึ้นมา โอเคแล้วเราจะเก็บเข้าไป ซึ่ง เราจะไปลงตรงไหนดี แล้วนี่มันจะมืดหรือเปล่า คงเพิ่งเช้า โอเคเดี๋ยว มันกระดูกเก็บมาเลย โอเคกูได้กระดูกแล้ว ทำกระดูกป่น นี่มันเป็นถ้ำหรือเปล่า ไม่ได้ เฮ้ยมันเป็นถ้ำเนี่ยอู้เอาล่ะทุกคน จงตื่นตรา ตื่นใจ ที่จะได้เห็นผมลงเหมืองสักที เหมืองเนี่ยผมมาถึงถ้ำโอเคเดี๋ยวผม ตัดไม้ก่อน โอ้โห รู้สึกดีจริงๆว่ามันมี ถ้ำใกล้ๆโอเค เดี๋ยวเราจะทำ ที่ขุด ไว้สัก3อัน อันนี้ก็เป็นขวานสำรองโอเค อันนี้มันจะพังแล้วอะทิ้งลงน้ำเลยขวาน โอเคเดี๋ยวเราเห็นเหล็กตรงนี้ใช่ไหมมันมีเหล็กอะ นี่มีเหล็ก ไปเราจะลงไปเอาของกัน โหซึ่งแม่งน่ากลัวชิบหาย texture pack นี้เหล็กแม่งแบบเหมือนเศษขี้เปื้อนหินยังไงก็ไม่รู้อะ มึงไหลไปไหนแล้วเนี่ยอย่าลงไปเยอะนะมึง ไม่มีซอมบี้อะไรเงี้ยมัน ผมเสียซอมบี้มันน่ากลัวชิบหายเลย เฮ้ย เหี้ยไหมเนี่ย ผมลงมาลึกแล้วครับทุกคน มันลึกเกิน โอ้ โอ้ โอ้ท่านผู้ชม คุณเห็นนั่นไหมมันคือ diamond มันคือ diamond อะไรมันจะโชคดีป่านนี้เนี่ย แต่มันก็ไม่ดีเสมอไปนะ มันมีพวกเรา สัมภเวสีสิงสารสัตว์สัตว์ประหลาด นรกอเวจีแม่งอยู่แถวนี้ เนี่ยมึงดูซอมบี้ดิไอ้ที่น่ากลัวยิบหายไอ้แต่กูขนลุกแล้วเนี่ยกูเล่นเนี่ย ไอ้สัตว์ ไอ้แตก เหี้ยมีหนอนชาเขียวด้วยอุด ไอ้เหี้ยอุด ตุ้ม มึงไม่แตกไปแล้ว โอ้ย ระเบิดดิ เออยอมเสียเลือดด้วย เอ้ามันระเบิดไม่โดน โอ้ยเขี้ยมันเยอะยังวะมันเยอะ โอเคมันไม่ถึงกับเจ็บมาก ยังไงเราก็เจอเหล็ก แต่คือเราเจอ diamond เราเจอ diamond เราต้องเดี๋ยวเราต้องกลับไปก่อน ไอสัตว์ มึงจะเอาใช่ไหม มึงแม่นเหรอมึงโรบินฮูดเหรอฮะโรบินฮูดเหรอ โอเคเฮ้ยเหล็กเยอะว่ะ เฮ้ยกูรวยแล้วทุกคน part นี้คือกูจะรวย รวย เห็นแล้วต้องขุดให้รอบคอบครับผม โอเคเราจะทำการ craft กล่อง คือกูขี้เกียจออกไปข้างนอก กูทำอะไรของกูนี่คือ กูจะวางไอ้อันนี้ นี่ เราจะ craft เตาผิงไม่ใช่เตาเผา craft มา2อันเลย ซึ่งถ่านขุด เดี๋ยวเหมือนหางตาเห็นแล้วก็เขียว โอ้ โอ้ยกูจะแตกรีเจนเลือดแป๊บ โอ้ยกูแตกไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ไม่ไอ้เหี้ยกูต้องกลับไปที่เดิม มึงทำไมมึงทำไมมึงทำไม แตกซะ กูกำลังขุดเลย โอเคเราเอาถ่านมาก่อน เราจะทำเป็นที่ขุดเหล็ก เราจะมีเหล็กใช้ สักทีนะ เมื่อกี้ตายโง่ไปหน่อยไม่หน่อยเยอะเลย แม่งยิงอย่างแม่นเลยนี่คือ มันเป็นโหมดระดับง่ายแต่มึงก็ยังยิงกูคมกริบแล้วว่ากูตัวอ้วนไป เสียง skeleton แล้วคือกูเกลียดมึง กับไอ้ creeper เนี่ย มันก็ยังอยู่นะมันกำลังมา มันอยู่แถวไหนวะเสียงมันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กจัง โอเค อันนี้เราก็ขุดรอ หรือว่าเสียงมันอยู่ข้างล่างวะ เดี๋ยวเราขุดฐานแถวนี้รอไปก่อน โอเค ทางนี้เราก็ปิดไป โอ้กิน เนื้อย่าง ไอ้ซอมบี้มันอยู่แถวนี้วะ ไม่ใช่นี่วะอันนี้คือที่เราขุด เดี๋ยวเราจะต้องลงไปข้างล่าง ใช่เราจะต้องลงไปข้างล่าง เราจะไปเอาไดมอนด์ ยังไง เฮ้ย โนหินสปาว มอน โอเคเดี๋ยวเราขุดหินรอแล้วกัน ในระหว่างที่มันกำลังเผาเหล็กอยู่ เราจะ ลงไปเอาเพชรกัน เสียงแบบสเกลิตันมันอยู่ใกล้มากเลยนะ หรือว่าจะเป็น ถ้ำข้างๆวะ โอเค ได้แล้ว ปุ๊บ โอเค เราอยากจะทำกล่องมากเลยนะแต่ว่า เราเก็บไม้ไว้ดีกว่า เราต้องประหยัดไม้อะ ใช้ที่ขุดนี้ไปเลย โอเค ดีนะมันไม่เป็นรูโบตกไปเราต้องขุดอย่างระมัดระวัง โดยเฉพาะไอ้ที่ต้องขุดจากใต้ตีนแล้วเนี่ย บางทีก็ ใต้ตีนไม่ใช่จะมีอย่างเดียวนะมันมีข้างๆแบบลาวาอยู่ข้างๆเงี้ยโอ้โห ไหลมาโดนแล้วนี่แมป โอ้เจอ redstone ว่ะ เดี๋ยวนึงนะ เราจะต้องต่อ อันนี้คือ obsidian เราไม่สามารถขุดได้ ไอเรื่องการไปไอ Nether เนี่ยเขาเรียก Nether ว่าจำไม่ได้ เรียกกันนรกอะง่ายๆนรกของ Minecraft คือเรายังไม่มีแผนว่าจะต้องไปที่เราไม่อยากไปซัดกับหมูป่า มันไม่ได้มีแค่หมูป่าไอ หมูพิกกินอะไรน่ะ มันมีโคตรหมูที่มันเลี้ยงไว้ แม่ง มันโหดเกิน โอเค กูจะไปไงวะเนี่ย เราจะต่อทางเดียวคือแม่งก็เสี่ยง คือแบบเป็นเซิร์ฟเวอร์อย่างเงี้ยคือแบบไม่ค่อยแบบจะอยากจะต่อแบบถอยหลังเลยก็คือแบบแม่งกลัวแม่งเซิร์ฟ ping อะแล้วแม่งก็แบบเหี้ยตก แล้วก็ลงไปว่ายในลาวาเหี้ย ใครแม่งคิดว่าลงไปว่ายในลาวา โอ้โห diamonds อันนี้ขุดไปก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว เหล็กตรงนั้นเราแบบมันไม่ได้เยอะได้ขนาดนั้นอะเราไม่จำเป็น จะต้องไปเอา คือเราได้เพชร2 เม็ดกลับบ้านนี่แม่งก็แบบสุดยอดแล้วไอ้ที่กูได้ดาบพิฆาตแล้วโอ้โห เอาไว้สังหารพวกเรา monster ทั้งหลาย ซึ่งแบบเราลงมา แค่นี้ก็คุ้มแล้วอะดูดิโหขนาดกูขุดจะขึ้นไปกูยังเจอเหล็กโอ้โห กูนี่แม่งโชคดีอะไรขนาดนั้น โชคดีตั้งแต่ part ที่แล้วแหละเหลือโอ้เนี่ยกูขุดมากูยังเจอเนี่ยโอ้กูขุดไปกูคงเจอทองอะ เจอทองก็ดีเกินนะ เดี๋ยวเราต้องดูตรงนี้ก่อน โอ้โหเจอเพชรอีกแล้วโอ้โหเจอเพชรอย่างก็เซตไว้ โอ้โห เดี๋ยวกูต้องรอบคอบมันแปลกๆมันคือกับดักหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องขุดไปก่อน โอเคมันไม่ใช่กับดัก เฮ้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  เจอเพชรอย่างก็เซตไว้ อะไรกันครับเนี่ย ไอเดี๋ยว ลองขุดไปก่อน เสียงเฮียอะไรเผาวะ เออเจอทองอีกแล้วเจอทองโอ้กูจะตกโอ้ตายแล้วตายกูตายแน่กูตกไปเนี่ย โอ้โหเจอเพชรอีกแล้วอย่างก็เซตไว้เออ มึงเตรียมมาเนี่ยเจอเพชรบ่อยจังกูนึกว่าปั๊ม โอเคโอ้โหไอ้เฮียนี่ไม่ปั๊มเนี่ยไอ้เฮียนี่ไม่ปั๊มเนี่ยตุ้ม มึงไม่ระเบิดมึงไม่ระเบิดเรา เออระเบิดซะ โหคือแบบ part นี้แม่งแบบ คุ้มแหละคุ้มแหละ โอเคกลับได้ตรงนี้มีทองอีกอันหนึ่ง โอ้มีเหล็กอยู่ข้างบน เฮ้ยมึงมาทำไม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  เอาไอ้ค้างคาวโง่มึงอย่ามาซ่าแถวนี้ กูจะเอามึงอีกตัวโอ้โหคือแบบ โอ้โหมัน เหล็กเยอะอย่างงี้นะ โอ้โห กูจะไปดีไหมเนี่ยหรือกูจะกลับบ้านดีแล้วค่อยมาลงใหม่ เราไม่อยากไปยุ่งกับตรงนั้นเลย คือเรามาแค่นี้แล้วก็แบบไอ้เหี้ยคุ้มแล้วอ่ะ มึงก็ลงมาเนาะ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  อุดไว้แม่ง เดี๋ยวมึงลงมาทำไมมึงลงมาทำไม ตายไปแล้วสัตว์กลายเป็น ตาบเท่าธุลี ตายแล้ว ทรมานซอมบี้ เดี๋ยวมันเรายังไม่ได้ขุดเพชรอีกที่นึงใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด หรือว่าเราขุดไปแล้ววะไปทางนี้มาแล้ว เรา นี่เรามาทางนี้ ไหนดูซิ โอ้อย่าวิ่งเลยนะ แตกนะ อ๋อ นี่เรายังไม่ได้ขุด โอเค มีข้างบนอีก ข้างบนก็ไม่มีอะไรก็แค่ เป็นทางเชื่อม อุดตรงนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวตก เดี๋ยวว่าเราต้องกลับไปที่เดิมก่อนนะเพราะว่าไอ้ที่ขุดเราแม่งจะพังละ มึงอีกแล้วเหรอเนี่ย มึงอีกแล้วมึงอีกแล้วมึงอีกแล้วอ่ะมึงอีกแล้วเหรอ โอเค เราต้องกลับไปที่ลานโล่ง ซึ่งกูมาถูกหรือเปล่าทางนี้ไม่ใช่ เราจำได้ว่าไอ้ลาพีนี่เราเพิ่งเจอ เรามาทางไหนวะ ข้างบนแน่เลยเรามาจากข้างบน ลานโล่ง เราต้องขึ้นไปข้างบน นี่อยู่ข้างหน้า ไอ้ที่เรา ทำไว้ เดี๋ยวเราจะขุดออกไปด้วย เราจะได้เอาไว้ข้างล่าง นี่เราเอาไว้ตรงนี้ เสียงสเกลิตัน ซึ่งอาหารเราจะหมดแล้วว่ะเราต้องรีบที่จะ ฟาร์มแล้วก็รีบๆไป อาหารเราเริ่มร่อยหรอแล้วว่ะ โอเคแล้วก็ ฟาร์มน่าจะ เยอะพอแล้ว ก็เราก็ยังฟาร์มไม่หมดนะคือ โอ้โหมันลงต่อก็ถ้าเกิดแบบ ตายไปเงี้ยมันก็เสียดายของไงคือมันต้องตกลาวาแน่นอนอ่ะ ก็เราเอาแค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยว เพราะว่าไงก็เหมืองมันอยู่ใกล้ไงเดี๋ยวผมมาฟาร์มรอบนอกอีกทีดีกว่า โอ้โหคือต้นไผ่กูสูงขนาดนี้โอ้โหจะสูงเท่าแบบไปถึง บ้านยักษ์ที่อยู่บนฟ้านั่นไง ยาวแบบเป็นต้นเถาวัลย์ โอเคซึ่งเรากลับมาก็เราได้แบบของมาประมาณนี้คือสิ่งที่คุ้มก็คือเพชรที่กูเจอเพชรบ่อยมากเลยคือเอี้ย เซตไว้เหรออะไรอย่างเงี้ย โอเค ก็ได้เตาเผามา ก็วางไป ได้แท่งเหล็กก็เราก็ได้เหล็กมาค่อนข้างที่จะ เยอะเยอะมากอ่ะ คือกูมีเพชรใช้เลยอ่ะ อันนี้ก็คือเตาหลอม มันคือเตาหลอมอะไรอ่ะ มันหลอมได้เร็วกว่าเหรอ โอ้ เฮ้ยเร็วจริงว่ะเร็วจริงเร็วจริง อันนี้คือดูแม่งกากไปแหละจริง อันนี้ออกมาก่อน ใส่นี้เข้าไปใส่ถังเข้าไปด้วย เดี๋ยวกล่องเราทำเพิ่ม เราจะใส่ได้นี่ ผงสีแดงอันนี้เราก็ได้มาเยอะว่ะ ทองเก็บไว้ก่อน ทองเราทำอันนี้ มันจะไม่คุ้มมั้ยเนี่ยนึงนะ นี่ โอเคของก็เราได้มาประมาณนี้โอเคเราก็ลงไปประมาณ2วันในเกม ซึ่งเราไม่ได้พัฒนาในบ้านหรือที่ดิน นะ ก็ part หน้าเดี๋ยวผม เดี๋ยวลองคิดดู ผมว่าน่าจะต้อง จับสัตว์เหรอ คงยังไม่เดี๋ยวเอาไว้คิดอีกทีดีกว่านะสำหรับ part หน้าคือ part นี้ก็ลงเหมืองให้ดูแลลงเหมืองลงถ้ำอ่ะมันก็เหมือนเหมืองอะ นั่นแหละก็ลงประมาณนี้ ซึ่งกูเจอ creeper บ่อยมากกูทำดาบมา2อันเลย โอเคเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน โอเคก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะผมก็โอเคไว้เจอ กันใหม่ part หน้าครับผม สำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย